ขนมเปียกปูนฟักทอง สีสันสวยงามและอร่อยมากๆ ขั้นตอนและวิธีทำยังไง ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกทำหน้ากะทิค่ะนำทุกอย่างมาเทใส่หม้อ โดยยังไม่เปิดแก๊สนะคะ อัตราส่วนผสมก็ตามที่ขึ้นให้เลยค่ะ พอเทเสร็จคนจนแป้งและน้ำตาลละลาย แล้วเปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่อนอ่อน ต้มคนจนแป้งสุกเนียน พอแป้งเริ่มสุกเนียนให้ปรับเป็นไฟอ่อน แล้วกวนต่ออีกสัก หนึ่งถึงสอง นาที ให้ได้เนื้อแป้งประมาณนี้ค่ะ ปิดแก๊สแล้วกวนต่ออีก สอง นาทีเพื่อให้คลายความร้อน เสร็จแล้วก็นำไปเทใส่ถุงบีบถุงบีบแล้วก็จะใส่ตัวหัวบีบด้วยค่ะ เพื่อความสวยงามเวลาบีบออกมาจะได้หน้าตาสวยๆ
เวลา
ตัวหัวบีบก็จะมีขายในร้านเบเกอรี่ทั่วไปค่ะ เสร็จแล้วก็มาเตรียมในส่วนของแป้งฟักทองนำทุกอย่างมาเทใส่โถปั่น อัตราส่วนผสมก็ตามที่ลมขึ้นให้เลยค่ะ ตัวฟักทองต้องนึ่งให้สุกก่อนนำมาปั่นค่ะ พอเททุกอย่างใส่จนหมดแล้ว ให้เปิดเครื่องปั่นปั่นจนละเอียดเลยค่ะ เสร็จแล้วนำไปเทใส่หม้อกระทะที่เราใช้กวน ผ่านตะแกรงตาถี่ เพื่อให้ได้ขนมที่มีเนื้อเนียนสวยน่ารับประทาน เสร็จแล้วเปิดไฟกลางค่อนอ่อนกวนในช่วงแรก กวนจนขนมเนื้อแป้งเริ่มสุกใส แล้วปรับเป็นไฟอ่อนกวนต่ออีก สองถึงสาม นาที ให้ได้เนื้อขนมประมาณนี้ค่ะ ปิดแก๊สกวนต่ออีก สอง นาทีเพื่อให้คลายความร้อน เสร็จแล้วก็ยกมาเทใส่ถุงบีบ ถุงบีบแล้วก็จะใส่ตัวหัวบีบด้วยเช่นกันค่ะเสร็จแล้วก็นำไปบีบใส่ถ้วยตะไลหรือที่บ้านใครมีแม่พิมพ์สวยๆก็นำมาบีบใส่ได้เลยค่ะ เวลาบีบให้บีบตอนร้อนๆจะได้บีบง่าย เวลาบีบก็สามารถสวมถุงมือได้เลยค่ะ และสามารถบีบรูปแบบได้ตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ส่วนของลมก็บีบรูปแบบประมาณนี้ รูตรงกลางเราจะบีบไส้กะทิลงไป ลมขอบอกเพื่อนๆว่า นี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่ลมทำขนมเปียกปูนฟักทอง ปกติก็จะเป็นขนมเปียกปูนอัญชันและใบเตย ที่ทำทานบ่อยสุดค่ะ ตัวฟักทองนี่ก็จะเป็นครั้งแรก และขอบอกว่าอร่อยมากๆ อร่อยจนติดใจในรสชาติฟักทองเลยค่ะ ซึ่งเปียกปูนฟักทองก็จะมีรสชาติมันของฟักทอง เติมกะทิเกลือและน้ำตาลลงไปอร่อยกลมกล่อมเลยค่ะ ทานกับไส้หน้ากะทิโรยด้วยงาคั่วหอมๆขอบอกว่าอร่อยมากๆอร่อยต้องทำทานอีกอย่างแน่นอนค่ะ เพื่อนๆเห็นสีสันหน้าตาน่าทานไหมคะ สีสันก็สวยงามหน้าตาน่าทานแล้วค่ะ ลมว่าจะทำกินหรือทำขายก็สามารถทำได้เลยค่ะ ทำง่ายขั้นตอนไม่ยุ่งยากอร่อยด้วยค่ะ ลมหยิบให้ดูชัดๆ สวยงามหน้าตาน่าทานมากๆ ถ้ายังไงก็ลองไปทำทานดูนะคะ ลมรับรองว่าอร่อย ถ้าชอบคลิปนี้ลมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลมด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ